ผักไทยเนาะจ้านี่ล่ะผักไทยอันแนวกินแนวอยากเนาะจ้าเนาะ บักแก้วมังกร เพี้ย สาลี่ได้มาหกหน่วยเอได้เอาอันอันกะเพรามาแพ็คหนึ่ง แล้วก็ ผักขาแพ็คหนึ่งเนาะจ้าแล้วก็ได้บักเงาะสิบหน่วยมันแพง บักลิ้นจี่ก็คือมันมีสองแบบที่เอามา ลิ้นจี่แบบเลือกเองเนาะจ้าสะเดา สะเดา เนาะจ้าบักพร้าวสามหน่วยเนาะจ้าเนาะเห็ดถั่วพูถั่วพูมันงามก็เลยเอาถั่วพูมานำ ถั่วพูสวย เป็นตาแซ่บพู้นนะอ่อนๆอยู่ นี่แหละจ้าเอบ่รู้ว่าเอิ้นหมากอิหยัง สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เอสิมารีวิวเอ่อหมากไม้เนาะจ้าไปไปซื้อหมากไม้มาอั่นมื้อนี้ บักสาลี่จ้าบักสาลี่ ก็ตื่นเต้นเนาะจ้าเพราะว่าโดนแล้วบ่ได้กินเนาะจ้าบักสาลี่ ลิ้นจี่ บัดนี้มันมีลิ้นจี่แบบนี้ มันเอไปสองร้าน เอก็ได้แบบเป็นหน่วยมานำแบบนี้จำบ่ได้อันฝากเพิ่นซื้อเนาะจ้า บักสาลี่ ได้บักม่วงมาไว้ถ้ากินนำ บัดนี้ ได้บักสาลี่เนาะจ้าแล้วก็มี บักแก้วมังกร แบบนี้ เนี่ย แก้วมังกร แก้วมังกร ได้บักแก้วมังกรมาทั้งหมดไปสองร้านร้านละสองหน่วย แบบนี้หน่วยงามจ้าแบบนี้ อืม หน่วยงาม บักลิ้นจี่เอก็สั่งเพิ่นมาสอง สองกระบะเนาะจ้ะสองกระบะแบบนี้ สองกระบะแล้วบ่แล้ว แล้วก็ไปอีกร้านหนึ่งไปได้แบบเป็นหน่วยมาอีกจ้ะอันนี้ก็เลือกเอาเลือกหน่วยเอาเอามายี่สิบหน่วย บักเงาะ บักเงาะเอามาสิบหน่วย อืม บักเงาะ หน่วยก็โอเคอยู่จ้ะหน่วย อันนี้ถ้าเป็นเงินไทยก็สิบบาทจ้ะหน่วยหนึ่งเด้อนี่ หน่วยละสองโคนสิบบาท สิบบาท สิบบาท บักสาลี่ก็งามจ้ะบักสาลี่งามงาม บักสาลี่ เป็นเงินไทยนั่นหน่วยละสามสิบบาท แล้วอีกก็ได้บักพร้าวบักพร้าวมา บักพร้าวเอามาสามหน่วย สามหน่วย นะจ้ะบักสาลี่เอามาหกหน่วยเพราะว่ามื้ออื่นว่าสิ ไหว้พระนะจ้ะมื้ออื่น เบิ่นวันพระติมื้ออื่น ได้ผลไม้ขึ้นหิ้งพอดี เนาะจ้ะเนาะ บักพร้าวเอามาสามหน่วย บักแก้วมังกร บักแก้วมังกรเป็นนั่นสี่หน่วย บัดนี้แนวแปลก เอ๋บ่เคยเห็นหมากอีหยังนี่ หมากอีหยัง คือเป็นจั่งซี้ ผู้ร้ายคัก มันคืออิหยัง หมากอิหยัง เอ๋เอามาสองหน่วย เอ๋บ่รู้ว่ามันเป็นหมากอิหยังเนาะจ้ะ เนี่ยเหลียวเบิ่ง คือน่ะบักแตง กินจั่งใดบ่รู้จัก นั่น บ่เคยกินนั่น แต่ว่าอยากลอง สิเอามาลอง สิเอามาลองกินเบิ่ง บัดนี้ อั่นไปซื้อของมาแล้ว ก็เลยมาแวะ เอ่อ ร้านพี่ต๊อดเนาะจ้ะ ร้านพี่ต๊อด ร้านไทย ร้าน ร้านเพิ่นขายผัก อยู่เลาะๆเรือนบ่ไกลจากบ้านดอก แนวใดวะติ นั่น แนวใดมากะเพรา กะเพรา นี่ สะเดา แนวมัก สายขมเนาะจ้ะ เอเป็นคนมักกินขมนี่ สะเดา สะเดา ถั่วพลู งามงามสดสดไหมจ้ะ สดสดเพิ่นหัวก็เอาเข้ามามื้อนี้ เลยก็เอาอั่นชะอมมานำจ้ะ อยากกินไข่เจียวชะอมมื้ออื่นจั่งสิเฮ็ด มื้ออื่นอยู่บ้าน มื้ออื่นบ่ได้ไปธุระทางใด แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ ซื้อมาแล้วก็ซื้ออีกนะคะ เพราะว่า ยามมันอยากมันก็อยากเนาะจ้ะเนาะ สรุปแล้วอยู่เรือนมีจักสิบกระป๋องแล้วล่ะ อันเด้อ อันเห็ดเผาะ เห็ดเผาะ เห็ดเผาะ บ้านข้อยเอิ้นเห็ดเผาะ นี่แหละจ้า แต่ว่าอัน บักพร้าวไอ้ได้มาสามหน่วย นี่ บักพร้าวสามหน่วย อืม บักแก้วมังกรก็แตกหัวอยู่เด้เพราะว่าร้านหนึ่งขายถูกร้านหนึ่งขายแพง แต่ว่า แพง ขาดเสื้อกันหนาว แพงก็อันนี้ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดโคนก็ ตีไป ร้อย ร้อยสิบ กว่าๆนี่ล่ะร้อยร้อยกว่าบาทหน่วยนี่ร้อยกว่าบาท ความแตกต่างก็แตกอยู่เพราะว่า อันนี้มันสิเป็นเปลือกหนาเด้นี่ปุ่นเด้ อันนี้สิเป็นเปลือกบาง ขนาดก็ต่างกันนิดเดียว คนละสายพันธุ์ อันนี้หน่วยป้อมกว่าหน่วยนี้หน่วยยาวกว่า เนาะจ้ะเนาะเนี่ย อันนี้ ซื้ออยู่เฟอร์เทค อันนี้ซื้ออยู่อันรีมารีมาตูซึนเนาะจ้ะเนาะ ลิมาก็ได้อันลิมาก็สิมีบักเฟืองแต่เอฟคิดว่าบักเฟืองเอบ่มักเพราะเอเอาบักม่วงแล้วเอก็เลยบ่เอาบักเฟืองมาเพราะว่าบ่รู้ว่ามันเป็นเฟืองหวานหรือเฟืองส้ม ถ้าเฟืองส้มก็น่าสนใจอยู่แต่บักเฟืองหวานเอบ่ค่อยมักกิน ได้บักเงาะมาขึ้นหิ้ง ก็สิขึ้นหิ้งบักเงาะแก้วมังกร แล้วก็สาลี่สาลี่ เหลือง สาลี่ไทยเลยจ้าเบิ่งแหน่นั่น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  สาลี่นี่เป็นเงินไทยประมาณหกสิบบาทสองหน่วยได้นี่ตกหน่วยละสามสิบบาท บักลิ้นจี่หน่วยละห้าบาท บักลิ้นจี่เนาะจ้า ลิ้นจี่ลูกละห้าเงาะลูกละสิบ สิบบาทพี่น้องเบิ่งแหน่ตะลิโตนเนาะ ผู้ใดว่ามาอยู่เมืองนอกมันดีบัดนี้ พากันแห่มาโลด <laughs> ขอบคุณที่ติดตามจ้าขอบคุณที่รับชมนะจ้าเนาะสวัสดีจ้า ผักไทยเนาะจ้านี่ล่ะผักไทยอันแนวกินแนวอยากเนาะจ้าเนาะ ผักแก้วมังกร เพีย สาลี่ได้มาหกหน่วยเอได้เอาอันอันกะเพรามาแพ็คหนึ่ง แล้วก็ ผักขาแพ็คหนึ่งเนาะจ้าแล้วก็ได้บักเงาะสิบหน่วยมันแพง บักลิ้นจี่ก็คือมันมีสองแบบที่เอามา ลิ้นจี่แบบเลือกเองนะจ้าสะเดา สะเดา เนาะจ้าบักพร้าวสามหน่วยเนาะจ้าเนาะเห็ดถั่วพูถั่วพูมันงามก็เลยเอาถั่วพูมานำ ถั่วพูสวย เป็นตาแซ่บพู้นนะอ่อนๆอยู่ นี่แหละจ้าเอบ่รู้ว่ามันเอิ้นหมากอิหยังแก้วมังกรได้มาทั้งหมดสี่หน่วยขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณที่ติดตามนะจ้าเนาะสวัสดีจ้า